ทำให้เราเนี่ยรู้สึกสดชื่นขึ้นมาด้วยโอเคส่วนผสมก็มีนิดเดียวครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง
เพิ่งกินข้าวมันไก่มา แล้วเราก็จะกินซอสซีฟู้ดและน้ำมูสซี
ส่วนผสมของเมนูน้ำมะตูมนะครับ อย่างแรกเลยน้ำเปล่าครับประมาณ 1.5 ลิตรนะครับหรือ
ชอบมาก
1 ขวดใหญ่แบบนี้ครับ
ทำไม
มะตูมอบแห้งครับ
จะทำน้ำมะตูม
อันนี้ก็หาซื้อได้ตามตลาดสดนะครับ หรือว่าในห้างซูเปอร์มาร์เก็ตนี่อาจจะมีขายนะครับเพื่อนๆลองหาซื้อดูนะครับ
ซูเปอร์มาร์เก็ตจะมีน้ำมะตูม
น้ำตาลทรายสีรำครับ สิ่งสำคัญอัตราส่วนนะครับ
เอาหู
ก็สามารถเข้าไปติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราครับที่ foodtravel.tv ครับ
ทำ ไม่ยากอ่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเมนูน้ำมะตูมกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้อาร์มต้มน้ำให้เดือดพล่านเลยนะครับ
น้ำตาลทรายสีดำ
จากนั้นครับ เดี๋ยวสำหรับมะตูมเนี่ยนะครับ
มะตูมอบแห้ง
เวลาเราซื้อมาเขาจะเป็นแบบแห้งแบบนี้ใช่ไหมครับ เวลาใช้งานก็แนะนำให้เอาไปล้างผ่านน้ำสักหนึ่งรอบก่อน
หอมมาก ข้างบ้านเขาทำมาให้กินไง
จากนั้นค่อยมาใส่ใน ตัวส่วนผสมของน้ำเปล่าที่เราต้มไว้นะครับ
ข้างบ้านทำมาให้กิน จัดเลย
โอเคอันนี้อาร์มก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ไม่เอาเนาะ
ใส่ลงไปเลยครับ
ทำคืนใช่ปะ150 กว่าบาท
เราจะต้มนะครับให้ตัวสีแล้วก็กลิ่นของตัวมะตูมเนี่ยออกมาให้มากที่สุดเลยนะครับอาจจะต้ม
มันช่วยเรื่องแบบการเจริญอาหารมะตูมอ่ะ
ด้วยไฟแรงๆแบบนี้นะครับประมาณ3นาทีก่อน
200 กรัม
จากนั้นลดเหลือไฟกลางแล้วก็ต้มต่อให้ครบ10นาทีนะครับ
159 แพงมากพวกแกว่า
เวลาสังเกตก็คือสังเกตจากสีของตัวน้ำมะตูมที่เราต้มนะฮะถ้าสีมันเริ่มออกเป็นแบบสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ
ไม่นะ อร่อยอยู่นะ ก็
หรือว่าสีน้ำตาลอิฐประมาณนี้นะครับ
อร่อย
จากนั้นค่อยลดไฟลงนะครับแล้วก็สังเกตกลิ่นครับ
เปรี้ยวหวานๆธรรมดา
ถ้ากลิ่นหอมก็คือใช้ได้แล้วถ้ากลิ่นยังไม่หอมก็สามารถเพิ่มตัวมะตูมลงไปได้นะครับ
ลูกคุณไม่มีเม็ด ไม่มีเมล็ด 100%
โอเค เดี๋ยวเราครบ10นาทีกลับมาดูกันอีกทีครับ
นี่นำเข้ามันเนี่ย ประเทศอเมริการัฐแคลิฟอร์เนีย
โอเคครับ ตอนนี้อาร์มต้มครบ10นาทีแล้วนะครับ น้ำของเขาเนี่ยจะเป็นสี
เมืองยูบา
น้ำตาลนะครับ
โก
น้ำตาลใสๆเนาะ เดี๋ยวเราจะมาตักตัวมะตูมอบแห้งที่เราต้มนะครับ
เข้า
ออกเลย
<laughs> น่ากินว่ะน้ำมะตูม
ตักออกให้หมดเลยนะครับ มันอาจจะมีพวกเม็ดมะตูมนะครับ
คือว่า
ตกค้างอยู่ เราก็พยายามเอากระชอนตา
เชฟอาร์ม ไม่เชฟอาร์ม
ทีๆแบบนี้นะครับ
เนี่ยเป็นเป๊ะๆเลยอะ
ตักออกให้หมดเลยนะครับ หรือถ้าที่บ้านใครไม่มีตาถี่ก็สามารถใช้เป็น เขาเรียกนะผ้าขาวบางนะครับ
30
กรองอีกรอบหนึ่งจะได้น้ำมะตูมที่ใสเลยนะครับ
ผ้าขาวบางไม่แนะนำ
มีอีกไหมเอ่ย
ผ้าขาวบางยากผ้าขาวบางมันจะเหมือนกับว่ามันจะมีปัญหาเรื่องการซักอะ
กลิ่นหอมมากเลยครับอาร์มชอบมากเลยน้ำมะตูมหอม
คล้ายๆว่าเราเคยจะแม่เราบอกว่าให้มากองมันตอนแรกอะเราต้องทิ้งไปเลยทั้งผืน
จากนั้นนะครับเราก็จะใส่น้ำตาลทรายสีดำลงไป
มันกินได้ไม่เยอะอยู่แล้ว
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับสำหรับความหวาน
บ๊ายบาย